ไปยามเบ็ดเฮากะมาพี่น้อง ตามที่พี่น้องเฮาชาวต่างประเทศ ทางโดยมากสิเป็นสวีเดน เยอรมัน แล้วก็นอร์เวย์เนาะพี่น้องเนาะ อยากเบิ่งการใส่บาตรหยาดพกพี่น้อง อยู่นำคือเก่าครับ พระอาจารย์ พระคุณเจ้า เจ้าคณะตำบล เจ้าวาดบ้านบ่าวมีเนาะครับ สร้างตำบลไผ่ทรายมูลยโสธรพี่น้องผม วัดโพธิ์ชัยศิลาลัยเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลได้พี่น้อง มาเยี่ยมชมได้เด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับพี่น้องผม ไป เฮาสินำพระอาจารย์กับทางคณะสงฆ์ของเฮาเกินว่าฮอดวัดเลยพี่น้องมื้อนี้ ไปยามเบ็ดเฮาก็มา ปลาเฮ็ดบ่ทันเข้า แต่ว่าเฮาสินำไป ศาสนาพุทธเฮามันต้องมาก่อนพี่น้อง ไป เอา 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 พี่น้องผม
ไปพุ่น เข้าไปพุ่น เข้าไปพุ่น มา มานี่ มา
สังกะรีเฮาก็เหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง ผม มา พี่น้องผม แม่ออกถ่าอยู่ทางพุ่นก็มีพี่น้อง ส่วนฝั่งนี้ก็ถ่าอยู่ทางนี้พี่น้องผม เอา แม่ออกทางเยอรมัน สวีเดน นอร์เวย์เนาะครับเนาะ ฟินแลนด์ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ จัดให้เราเด้อครับเด้อ ผู้อยากเบิ่งก็ได้ อ้ายชายเอื้อยหญิงพี่น้องผม สาธุพี่น้อง คุณแม่เพิ่นฝากบอกนะ แม่ภาพรนั่น เสี่ยหนึ่งทางออสเตรเลีย สาธุนำแน่นั่น ใส่แน่ คือบ่มีภาพบ่คือทางคุณ ต้องมีวัดคู่ประเทศนะ แต่เก่า แต่พระอาจารย์เพิ่นยังบอกว่าต่างประเทศก็มีวัดเด้พี่น้อง เอา สาธุครับผม ครับผม พี่น้อง
ผมกลับมาใหม่เด้อ